กลับมาเล่าต่อกับเครื่องปรุงของยำใหญ่ใส่สารพัดกันนะคะที่มีสารพัดชั่วสารพัดเลวสารพัดทรามสารพัดต่ำคราวที่แล้วคุยกันค้างไว้ค่ะว่า คนที่ปรุงรสชาติจนออกมาเป็นสัญญาปรุงแต่งภาษาพระเรียกว่าปปัญจสัญญาพอถึงเวลารับเวรรับกรรมก็รับแบบน่าสมเพชเวทนากันเลยทีเดียวนั่นเป็นเพราะคนคนนั้นเอากิเลสสามกองคือโลภโกรธหลงและอีกหนึ่งกองพิเศษคือราคะมายำใหญ่ใส่สารพัดยังไม่พอค่ะยังไม่หนำจิตนะคุณดันเอาเครื่องปรุงสามอยากใหญ่ๆเลยมาทำเป็นตัณหาขึ้นไปอีกโอ้โห ไม่อยากจะคิดกันเลยนะจ๊ะนั่นก็คืออยากเกินเหตุค่ะจนกลายเป็นมานะในภาษาบาลีนะแปลว่าความถือตัวนะจ๊ะแถมยังปรุงด้วยความใจแคบคือทิฏฐิอีกอันนี้ไปกันใหญ่เลยสิคุณถ้าคนคนนั้นจะใช้ชีวิต โลภและราคะแบบธรรมดาธรรมดาให้เป็นไปตามธรรมชาติใช้ความโกรธความหลงให้เป็นไปตาม ธรรมชาติเหมือนกันเพราะเราไม่ใช่อรหันต์ยังคงมีบ้างก็ไม่เป็นไรแต่ดันกลับนำกิเลสสามกองและหนึ่งกองพิเศษมาปรุงแต่งขึ้นใหม่ผลสุดท้ายก็กลายเป็นคนหมดหนทางแก้ไข ตัณหาไม่สิ้นสุดหยุดไม่ลงสุดท้ายจบชีวิตลงอย่างน่าอเนจอนาถใจที่สุดเลยค่ะคนที่มีพรหมพิลิขิตใหญ่และสูงนะมีเทพจุติที่พาเรามาเกิดองค์แบบองค์โตๆเลยชีวิตก็แสนจะลำบากสาหัสสากรรจ์ นั่นเป็นเพราะว่าเขามีกติกาให้เหมือนกับว่าถ้าคุณชนะเกมคุณก็จะได้ของสมนาคุณแบบไม่อั้นเลยนะจ๊ะแต่ถ้าคุณแพ้เกมในที่นี้ก็คือเกมกลกรรมที่เป็นเกมชีวิตเจนจิเล่าอยู่บ่อยๆเหมือนกันเนาะ คุณก็จะอยู่ ในสภาพที่น่าสมเพชเวทนา เดือนตุลาคมก็ผ่านมาแล้วนะคะถ้าใครสะดุดจิตสะดุดใจสะดุดวิญญาณว่าเราเกิดมาเป็นคนที่จะต้องมีความเที่ยงธรรมเหมือนตราชั่งที่เป็นสัญลักษณ์ของเดือนตุลาคมก็จงสร้างความสมดุลระหว่างชาตินี้กับภพที่แล้วให้พอดีพอดีกันเถอะค่ะด้วยการลดโลภลดโกรธลดหลงลดราคะให้อยู่ในแบบธรรมชาติธรรมชาติก็คือพอดีพอดีแล้วเราจะมีชีวิตที่พอดีที่ดีพอค่ะสงบสุด จนสิ้นอายุขัยกันเลยทีเดียวนะคะ เป็นไงมันกันบ้างคะยำใหญ่ใส่สารพัด ไม่อร่อยนะคุณนะเรากินยำปูม้า ยำมะม่วงหรือว่ายำวุ้นเส้นกันดีกว่าค่ะแบบเนี้ยมันจะอร่อยมันจะได้รสชาติยำมาม่าก็ดีค่ะแต่ถ้าเป็นยำใหญ่ใส่สารพัดชั่วใส่สารพัดเลวสารพัดต่ำสารพัดตามเนี่ยเจนจิขอแนะนำว่าไม่ควรนะเสาะท้องมากๆเลยแล้วมันจะทำให้ท้องเสียเผลอๆเนี่ยถึงขั้นอาหารเป็นพิษกันเลยนะคะ เอาละค่ะแล้วถ้ายังไงมีเรื่องราวดีๆอะไรมาเล่าสู่กันฟังใหม่อย่าลืมที่จะติดตามกันในทุกคลิปทุกคลิปเช่นเคยนะคะจะพยายามคัดสรรและสรรหาเรื่องราวดีๆรวมไปถึงบรรยากาศดีๆนำมาฝากกันเสมอๆค่ะวันนี้ เช่นเคยค่ะให้ชื่นชมบรรยากาศของ Foreste Cafe ที่อยู่แถวปากเกร็ดเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้นะจ๊ะ อาหารอร่อยกาแฟก็อร่อยเครื่องดื่มสุดยอดเลยค่ะเค้กก็ลิ้มรสนุ่มอ่อนนุ่มเลยนะคุณนะนุ่มลิ้นมากๆเลยอย่าลืมแวะมากันบ่อยๆนะคะ